รออะไรเจ้
ฮะ
รอเขาโบกรถเหรอโอ๊ย
รอรถ รอรถไง
ตอนนี้มันคือตรงไหนเนี่ยมายืนรอรวมโบกรถอะไรเนี่ย
ตรงนี้คือสี่แยกตลาดสดนางรองค่ะนะคะทุกคนซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่
ค่ะ
จุดหนองตะหมู่นั่นแหละเอ้ยไม่ใช่ขอโทษจุดตลาดทั้งหมดทั้งมอนะคะจุดตลาดสดนางรองนะคะซึ่ง
อ่า
ที่นี่นะคะวันนี้พามากินข้าวแกง
อืม แต่ยังไง
ต้องกินข้าวแกงนะ
ข้าวแกงเหรอโอ๊ยจะกินได้ไหมล่ะข้าวแกง
ข้าวแกง
โอ๊ย
แต่ว่าเพิ่มกิมมิคความหรูหรานิดนึงว่าไม่ใช่ข้าวแกง
อืม ธรรมดาเหรอ
เป็นร้านแบบร้านข้าวแกงอ่ะนะคะที่นี่คือข้าวแกงติดแอร์
ว้าย โอ
ข้าวแก้งติดแอร์นะคะ
ดูหลาเลยแหละ นี่เลยนะข้าวกับแกงติดแอร์
เริ่มต้น50 บาททุกคนมีทั้งราดข้าวนะคะแล้วก็แยกกลับหรือสั่งกลับบ้านก็ยังได้เลยนะคะที่นี่นี่ข้าวกับแกงนะคะทุกคน
ค่ะ แยกกับ ค่ะ
มา ไปเราไปดูด้านในอ๋อนี่ไงรับสมัครแม่ครัวนี่ใช่ปะ
มาพร้อมแล้วค่ะ
หนึ่งตำแหน่งโอเค
รับสมัครพนักงานครัว
เราส่งนางหยกนิชานะคะไปทำตำแหน่ง
มาค่ะ
แม่ครัวหัวไข่
ถ้าล้างจานได้อยู่แต่ทำครัวไม่น่าได้ไปค่ะ
แม่ครัวหัวไข่มาด้านในนะคะสวัสดีค่ะ
หรูมากสวัสดีค่ะ
มาด้านในก็จะมีกับข้าวให้เราเลือกเยอะมากทุกคนนะคะนี่เขาก็จะมีในส่วนของข้าวราดแกงนะคะหนึ่งอย่างเนี่ยเริ่มต้น50 บาท2อย่าง55 3อย่าง60แล้วก็มีเป็นกับข้าวด้วยนะคะสั่งกลับบ้านก็ได้นะทุกคน
อ่า ค่ะ 50 ค่ะ เป็นกับข้าวด้วยนะคะ อ๋อ
อ่ะมาเดี๋ยวเราจิ้มดีกว่า
มาดูซิเราเอาอะไรดี
เราจะไปชิมรสชาติว่าเป็นอย่างไรเอาเป็น
เอาเป็นกับเนาะ
กับเนาะอ่ะเอา
เอามันกับแยกข้าว
อันนี้หนึ่ง
กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบบนเส้นหนึ่ง
นี่ไหม
อ่ะได้
ค่ะแกงเปิดหนึ่ง
เลยแล้วก็อะไร
ไหมล่ะ
เอาผักด้วยอ่ะเอาชุดผักค่ะ
โอเคค่ะชุดผักหนึ่งลาบไหมล่ะ
ลาบเหรอลาบก็ได้ค่ะ
ลาบหนึ่งค่ะ
แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ
โอ้ไหมล่ะ
เอาป่ะอ่ะหนึ่งโอเค
อ่ะค่ะหนึ่งแค่นี้
น่าจะแค่นี้เดี๋ยวกินไม่หมด
โอเค ไปกินไม่หมด
นะ
ข้าวสามจานค่ะ
ใช่แล้วค่ะโอเคเขาบอกระวังร้อนนะนี่เห็นไหมนี่
ได้เลยค่ะรอ จานกลางอ่ะเป็นเครื่องอุ่นใช่ไหมคะ
ระวังตู้ร้อน
เป็นตู้อุ่น
อ๋อมันจะร้อนตลอดเวลาคือเราไม่ต้องกลัวเรื่อง
โอ้
อาหารเย็นเลยนะทุกคนก็คือเขาจะเป็นตู้ร้อนเนี่ยทำความร้อนตลอดอาหารก็จะอุ่นๆตลอดเวลา
โอ้ โอ้ อุ่นๆไม่ชืดนะโอ้เลิศมากๆเลยนะคะคนดู
นะคะ ใช่ ร้านเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3แค่นั้นนะคะทุกคนมาไม่ทันก็
ใช่ อดนะคะ
อดนะคะแต่ว่า ก็คือต้องเร็วหน่อยเพราะว่าถ้าช่วงบ่ายๆอาจจะกับข้าวอาจจะหมด
หมดแล้ว
ไปแล้วเนาะอาจจะแบบมีหมดแล้วก็ที่นั่งเขาดูด้านในนะคะ
ที่นั่ง
ที่นั่งก็คือจะเป็น
เหมาะกับเรามากตัวนี้
เหมือน feel คาเฟ่
โอ้
เหมือน feel อยู่คาเฟ่เลยทุกคน
อ๋อแต่ว่าน้ำดื่มฟรีนะพี่เพชร
น้ำดื่มบริการตัวเองได้ฟรีเลยนะคะ
แต่ว่าใครอยากกินน้ำอัดลมต่างๆก็ได้เช่นกัน
ก็จะมีบริการด้วยทุกคนสะอาดสะอ้านมากๆนะคะทุกคน
สะอาดดีมาก
สะอาดแล้วก็ให้ความหรูหราคลาสสิกแบบว่ามันไม่เหมือน feel กินข้าวแกงอ่ะ
ใช่มันหรูมากอ่ะ
ไม่เหมือน feel กินข้าวแกงเลย
ทำดีมากๆเลยนะคะร้านนี้
ข้าวแกงติดแอร์
สองตัวเลยแหละเย็นฉ่ำเลย
ข้าวแกงติดแอร์
ค่ะ
นะคะทุกคน
ไป
เป็น
เราหา
เรานั่งไหนดี
หาที่
อ๋อแล้วก็ที่นี่หยุดทุกวันอาทิตย์นะทุกคนถ้ามาวันอาทิตย์ก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ
อดนะจ๊ะวันอาทิตย์ไม่ได้กินนะจ๊ะ
ต้องมา จันทร์ถึงเสาร์แค่นั้นนะคะ 10 โมงเช้าถึงบ่าย
จันทร์ถึงเสาร์
3นะ
ค่ะ
นั่งนี่ไหมดู
ได้
โอเค
โอเคมา เดี๋ยวเราไปตั้งกล้องนั่งกันก่อนนะคะทุกคนค่ะ
แล้วเรา
สักครู่หนึ่งจ้ะ
มาแล้วนะคะ
อาหารมาแล้ว
อาหารมาแล้วนะคะ อยู่ที่ข้าวกับแกงทำไมถึงข้าวกับแกงเพราะว่าข้าวแล้วก็
แกง
นะคะข้าวกับแกงก็คือครบ นั่นเองเนาะ วันนี้นะคะเราจริงๆเมนูเขาเยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ก็เลยเลือกสั่งมาให้ ลองชิมกันดูนะคะก็จะมีแกงเปิดนะคะกุ้งอบวุ้นเส้นลาบหมูผักน้ำพริกกะปินะคะ ไก่ต้มน้ำปลานี่นะคะคือเมนูที่เราเลือกสรรสั่งมาก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงเราเริ่มเลยดีกว่าหิวแล้วหิวแล้ว
หิวแล้ว
เริ่มต้นจากอะไรดีอ่ะอ่อนๆก่อนแล้วกันเนาะ
อนอนเส้นลาบ
เส้นลาบกุ้งอบวุ้นเส้น
โก้เซเว่น มา ชิมสิ
มาดู
ไปกุ้งคนละตัวพอดี
กุ้งคนละตัวพอดี ต้องกินแบบเฉพาะวุ้นเส้นก่อน แล้วอาหารนะคุณผู้ชมขาร้อนร้อนร้อนตลอดเลยเพราะว่าเขา
เครื่องอุ่น
เป็นเมนูอาหารเป็นอาหารนะคะตู้เก็บที่ ไออุ่นตลอด
เป็นตู้อุ่น
ไม่ต้องกลัวเรื่องของความเย็นเลย
ค่ะ
เนาะ
ชิมซิเป็นยังไง
ดีจังเลย
อืม
อย่างนี้
อร่อยมาก
คำแรกเลย การนึกถึง ความสด ของวัตถุดิบ ความ สดสะอาดของวัตถุดิบนะคะก็เลยทำให้รู้ว่าอาหารเนี่ยอร่อย
อร่อยมาก
มันจะเพิ่มความอร่อยได้ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ความอร่อยได้เลยเพราะว่ามันสดค่ะ
กินแล้วดูสุภาพอ่ะดู
แล้วก็ แล้วก็คือ อย่างที่บอกนะว่า ตัว กับข้าวเขาเนี่ยเป็นกับข้าวที่อุ่นตลอดก็คือร้อนๆแค่นั้นเอง
เลิศเลยไหม คนอร่อยมากรสชาติดีเลยเนาะ
ดี ดีจังเลย
รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากนะ
มันได้กินข้าวแล้วคำไปแล้วเนี่ย
อืม
นะ
อืม
ดีเนาะ
ขอซดน้ำหน่อย
เอาสิ เป็นไง
แกงเปรอะ นะคะมาซดซิพี่เพชร ซดน้ำแกงเปิดหน่อยนะคะ
แกงเปลือแบบอีสานอีสาน มา
อืม อร่อยมาก อืม
ดีจังเลย
โอ้โห เธอคือ ไม่ได้นึกภาพเป็นข้าวแกงอ่ะมันสั่งแล้วเขาทำใหม่ๆมาให้เลยอ่ะ โอ้โห อ ร่อยมาก
แล้วคือด้วยความที่สดอ่ะ
อืม
ไปกับข้าวสวยนะทุกคนอร่อยมาก
อืม อืม
ชิมน้ำพริกกะปิสิ
ครับ
เป็นไง
ไข่ชะอมน้ำพริกกะปิ ขอผักด้วยชอบกินผักมาก
คนกะปิไม่แรง
เลิศเลยนะ
ดีจังเลย กะปิไม่แรงนะคะ
อืม อืม อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
อืมอร่อยจริง อืม
ดีมาก
อืมอร่อยอ่ะ
ดีจัง
อืม ทุกคนรสชาติอร่อยมากเนาะกะปิแบบทำถึงอ่ะ อืม กินกับผักเนาะผักสดๆกรอบๆอร่อยมาก
มาลาบดีกว่า
อืม
มา ลาบแบบเน้นๆนะคะ
อืม ลาบด้วย ยังไง เป็นลาบแบบคลุกคลิกเนาะลาบแห้งคลุกคลิก ชิมซิลาบเป็นยังไง อืม
อร่อยมาก
ลาบอร่อยมาก แบบอร่อยมากอ่ะ อืม
แล้วราคาเริ่มต้น40
อร่อย
บาทเนาะ
อืม อร่อยมาก ถ้าเป็นกับเนาะก็จานละ45ไหม
อืม
ถ้าเป็นกับ เริ่มต้นเนาะ
เริ่มต้น40 45นะคะแล้วแต่เมนู
อืม อร่อยมาก
ไป ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ
อ่ะชิมซิเป็นยังไงนี่น้ำจิ้มเขา เฮ้ยไก่นุ่มมากเลยอ่ะ
มา
ไก่ร่อนเลย อยากชิม น้ำต้มเขาก่อนว่าเป็นไงกับไก่เปล่า
มา
อืม อร่อยอ่ะ ไม่อร่อยขนาดนี้ เป็นร้านข้าวแกงที่อร่อยมากๆอร่อยจริงๆ อืม
ดีดีทุกคน
น้ำจิ้มอร่อยมาก
คือมันให้ความอร่อยนะคะนุ่มนวลแล้วก็ แซ่บ
น้ำจิ้มแซ่บมาก
มันถึง
แล้วไก่เขาเนื้อนุ่ม
ไก่นุ่มมาก
นุ่มมากหอมน้ำปลาคือแบบ
หอมเลยอ่ะ
ลงตัวมาก อืม
น้ำจิ้มที่สุด
อืม น้ำจิ้มอร่อยมากอร่อยจริง ทุกคนอร่อยทุกอย่าง เป็นร้านข้าวแกงที่โอ้โห เรียกได้ว่าอร่อยทุกอย่าง
กันแล้วนะคะใครที่ชอบกินข้าวแกงนะแนะนำที่นี่กับข้าวแกงติดแอร์นะคะ
อืม อืม อืม
ดู สี่แยกตลาดสดนะคะทุกคนติดกับ Lady Case
อืม
สาขา2
ค่ะ
อยู่ เส้น ถนนตลาดกำหนดสมอนั่นเองนะคะทุกคนก็เปิดทุกวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ อยู่วันอาทิตย์
7 โมงเช้าถึง บ่าย 3นะคะจุดทุกวันอาทิตย์
ค่ะต้องบอกทุกคนว่าเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่แบบว่าต้องการกินข้าวเดี๋ยวนี้
ถูกต้องถูกต้องไม่รอไม่รอ
ไม่อยากที่จะมารอคิวทำแล้วอยากมากินเลยแบบบางคนอาจจะพักเที่ยงแป๊บหนึ่งรีบพักก็มาสามารถ
ถูก สาวออฟฟิศอ่ะได้เลย
สาวออฟฟิศเหมือนเรามาถึงกินปุ๊บได้กินเลยแล้วคือกินแบบร้อนๆเนี่ยนะไม่ใช่ว่าแบบ
ต้อง อืม
เป็นข้าวแกงแบบที่เขาอุ่นมาเรียบร้อยอ่ะร้อนๆอร่อยมากก็คือสำหรับใครที่เร่งรีบอยากรีบกินรีบไปเนาะ
ถูกต้อง ใช่
ก็ได้กินเลยอ่ะมาถึงได้กินเลย
ได้กินเลย
อร่อยมากนะครับ
ไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องรอตอนเขาทำเป็นร้านข้าวแกงที่ตอบโจทย์จริงๆทุกคนค่ะมีแอร์เย็นๆด้วยทุกคน
อืม
อืม
นั่งกินได้เลยชิวๆนะคะเรื่อยๆเพราะว่าเมนูเขาเยอะ
อืม อืม เยอะมาก
แต่ว่าถ้าจะแนะนำนะทุกคนอยากให้มาก่อนเที่ยงเพราะว่า ถ้าหลังเที่ยงอาจจะเมนูอาจจะไม่ครบนะคะ
อาจจะหมดแล้ว อืมอร่อยอ่ะ
เนี่ยนางรองคือครบวงจรจริงๆนะทุกคน
อืมจริง นางรองเขาครบมาก อ่ะ
ติดแอร์แบบ feel แบบร้านติดแอร์เนาะ
อืม ติดแอร์ด้วยสะดวกกินง่ายรวดเร็วเลือกได้เลย
อืม
เราคือกินแบบจริงจังมากนะตอนเนี้ย
ใช่ทุกคนอร่อยอร่อย
อร่อยจริงอร่อยมากทุกคนอร่อยแบบ ยังไงใครมาเนี่ยก็แบบลองเมนูอื่นได้นะอันนี้เราลองมานะเมนูเนี้ยทั้งหมดที่เราลองบอกเลยว่าอร่อยอร่อยจริงแต่ว่าเราถ้าลองทุกเมนูน่าจะกินไม่ไหว
อืม อร่อย อืม
ยังไงใครมาตามเรามาเนาะก็ลองเมนูอื่นได้นะคะ
เพราะว่ามัน เยอะ
นี่สอบถาม
ผัดต้มแกงทอดได้หมด
อืม ครบเลย
หรือว่าติดตามนะคะการอัปเดตของ ทางร้านได้ที่เพจนะคะข้าวกับแกงทุกคนพิมพ์เลย search เลยค่ะข้าวกับแกงนะคะเขาจะอัปเดตพวกเมนูพวกอะไรว่า
ค่ะ
เมนูประจำวันอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างอืม
ใช่อ่ะ วันนี้จี๊ดจ๊าดมากเลย
อร่อยมากอ่ะอืม
ไข่เจียวจี๊ดจ๊าด
อร่อย
ค่อนข้างแบบจี๊ดเลยอ่ะ
อืม ก็คือบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่แบบ
ใช่
แวะมากินแล้วก็รีบกลับไปทำงานอ่ะ
ถูกต้องระหว่างเราถ่ายทำนะคุณผู้ชมขา
อืมลูกค้าเข้าตลอดลูกค้าประจำตลอดอะไรเงี้ยเนาะ
ลูกค้า ใช่
ทุกคนอร่อย
ไก่น่ะดีมาก
เอออร่อยมากเลยเนาะอืมอร่อยจนแบบหยุดกินอะไรไม่ได้เลยอร่อยมาก
ไก่ดีดี
ไก่เนื้อนุ่มแบบ
ไก่เลิศมาก
หอมน้ำปลา
อืม
อืม
ไก่เลิศมาก
อืม
อร่อย
อืมเออ
อร่อย
ลาบคือแบบถึงเครื่อง
จริงอร่อยมาก
รสจัดแบบอร่อยลงตัวนัว
เลิศ เลย
อืม
ที่สุด
ดีมาก
ถูกต้อง ดีมาก
อืม
อ่ะ
ค่ะ
ฝากร้าน
อืมฝากร้านด้วยนะคะข้าวกับแกงนะทุกคนค่ะหยุดทุกวันอาทิตย์นะตั้งแต่เปิดตั้งแต่7 โมงถึงบ่าย 3นะทุกคนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ใครอยากกินแบบเราก็ตามมาได้เนาะพิกัดตามที่พี่เพชรบอกไว้เลยนะคะ
ต้อง พิกัดก็อยู่ตลาดสดนางรองนะคะทุกคนถนนเส้นถมหมดถมมอนะคะตลาดนางรองบ้านเราแล้วก็
ค่ะ
อยู่ติดกับ
ร้าน Lady K
เลดี้เค้กนะสาขา2แล้วก็ ร้านเนี่ยเปิด 7 โมงถึงบ่าย 3นะคะทุกคนแล้วก็อาหารก็จะมีเยอะมากนะคะอาหารร้อนๆควันขึ้นตลอดเวลานะคะเป็นเมนูที่ทำแล้วก็อุ่นตลอดเพราะก็มีเตาสำหรับเครื่องอุ่นตลอดนะคะทุกคนเป็นตู้เก็บความร้อนนั่นเองนะคะ
ค่ะ เยอะมากให้เลือกได้เลย ค่ะ อืม เครื่องอุ่นเลย อืม
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเจริญสุขชวนชิม
ฝากด้วยค่ะ
EP นี้นะคะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้า
ค่ะ
เราสองคนจะพาไปกินที่ไหน ตามกันได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่ตามมาแล้วแนะนำคอมเมนต์นะคะพูดคุยกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้นะคะแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครมีร้านเด็ดๆนะคะอยากให้เราสองคนตามไปกินที่ไหนอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะพยายามนะคะจะพยายามตามไปเนาะโอเค
ค่ะ ค่ะ <laughs> ตามไปกินนะคะ ค่ะ
ไปแล้วนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ